เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เป็นคลิปการจัดอันดับอาวุธ 10 ชนิดนะครับ 10 อย่างที่ผมรู้สึกว่าผมชอบที่สุด แล้วก็ ผมหยิบมาเล่นบ่อยที่สุดนะครับ มาดูกันว่าอาวุธ 10 อย่างนั้นจะมีอะไรบ้างครับ เชิญรับชมกันเลยนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้เป็นคลิปไกด์นะ เป็นคลิปรีวิวอาวุธนะครับ บางอันก็จะ บอกคร่าวๆว่าไปเอามาจากไหน บางอันก็อาจจะจำไม่ได้นะครับ ก็อย่าว่ากันนะครับ เดี๋ยวถ้าอยากได้ให้แบบรีวิวดาบเล่มไหนก็คอมเมนต์มาว่าอยากให้ทำไกด์ดาบเล่มไหนนะครับผม เอาล่ะมาถึงดาบเล่มแรกนะครับ เป็นดาบที่เราต้องไปฆ่าบอสงูบอส Serpent นะครับ ดาบเล่มนี้จะเป็นดาบที่มีลักษณะเหมือนกับ มี คล้ายๆเหมือนมี เหมือนอะไรเหมือนมือคนที่ขยับตลอดเวลา มันจะดูแยงๆนิดนึงแต่ดาบเล่มนี้จะเป็นดาบที่มีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าเรา เขาเรียกว่าอะไรถ้าเรา สมมุติว่าถ้าเราสังหารศัตรูเนี่ย เราจะสามารถดูดเลือดของศัตรูมาเป็นเลือดของตัวเองได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองคร่าวๆให้ดูนะครับ คือมันก็บวกไม่เยอะหรอกครับ แต่เดี๋ยวผมจะลองให้ดู นี่ครับ ดูเลือดของเราเห็นไหม ก็จะบวกเลือดไปเป็นเลือดของเรา คือดาบเล่มนี้มันใช้ในกรณีของการฟาร์มเดี๋ยวมาดูท่าดีกว่า นี่ครับท่าของเขาปล่อยไฟได้ คือในกรณีของการที่เวลาเล่นทั่วๆไปเนี่ย แล้วอยากเคลียร์มอน โดยที่ไม่ต้องเสียขวดยา ไม่ต้องเสียขวดยาเยอะก็จะใช้ดาบเล่มนี้นะครับผม ส่วนท่าเดี๋ยวผมลองให้ดูครับ ดูว่ามันแรงแค่ไหน นี่ครับ เกือบ 2,000 แรง โคตรแรงเลยนี่เป็นดาบที่ผมใช้บ่อยระดับหนึ่งคือ ถ้าไปแล้วแบบดูเขาดูแล้วยามันเริ่มเหลือสักครึ่งหนึ่งแล้ว แต่ว่ายังไปได้ไม่ไกลก็จะใช้ดาบนี่แหละ ในการเคลียร์มอนแล้วก็ดูดเลือดไปเรื่อยๆด้วยนะครับ แล้วดาบเล่มต่อไป เป็นดาบที่ผมน่าจะเรียกว่าเลเวอร์ผมเคยรีวิวไปแล้วนะทำไกด์ไปแล้วด้วย แล้วก็ เป็นดาบที่ผมชอบมากที่สุดคือดาบของลาดานนั่นเองนะครับ ดาบของลาดานมันมีความพิเศษพิเศษจริงๆนะครับ คือดาบของเขาเนี่ยมันจะใช้ได้ทุกสถานการณ์แบบทุกสถานการณ์จริง เช่นเวลาตีธรรมดามันก็ออกท่าเร็วนะ ถ้าแต่มัน ท่าที่เร็วของมันก็คือท่ากระโดดตีครับ แล้วส่วนท่าอื่นก็จะเป็นท่าแบบระเบิด คือดาบใหญ่มันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันไม่สามารถ ตีศัตรูที่มันวิ่งเร็วๆหลบเร็วๆได้ใช่ไหมครับ แต่พอใช้ท่าอันติของดาบลาดานเนี่ย มันจะดูดศัตรูที่อยู่รอบๆเข้ามาหาตรงกลางเลย คือดูดเข้ามาใกล้เราแล้วก็ระเบิดต้มทีเดียว ซึ่ง damage ของมันเนี่ยทำได้อยู่ที่ประมาณเกือบ 3,000 เลยนะ คือ max เต็มที่ที่ผมเคยเห็นจากท่าเนี่ยนะครับ เกือบ 3,000 เลย 2,800 ประมาณนี้ได้นะครับ ซึ่งเป็นดาบที่แรงแล้วก็ใช้ได้ทุกสถานการณ์ คือเอาง่ายๆคือถ้าคุณครอบครองดาบเล่มเนี่ยหลังจากที่คุณฆ่าบอสลาดานแล้วเนี่ย คุณแทบที่จะไม่ต้องใช้ดาบอื่นเลยก็ได้ คุณใช้ดาบนี้ยันจบเลยก็ได้ จริง ผมเอามาตบทุกบอสทุกตัวทุกอย่างในเกมแล้วไอ้ดาบราดาเนี่ย ก็เป็นดาบที่ผม recommend แล้วกันครับ ส่วนไอ้ดาบงูเมื่อกี้นี้ได้มาจาก ใต้คฤหาสน์ภูผาเพลิง ไปทำ quest เรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะให้เรา ไป สู้กับบอสงู ไอ้ดาบเลือดเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ส่วนกรงเล็บสุนัขหน้ากรงเล็บสุนัขล่าเนื้อนี่ผมเคยทำคลิปรีวิวไปแล้ว เป็นคลิปไกลไปแล้ว อันนี้เป็นหนึ่งในอาวุธที่สำคัญมากนะครับ ผมว่าใช้บ่อยกว่าทุกอันเลยนะครับ โดยวิธีการไปหาเนี่ยมันอยู่ในคฤหาสน์ภูผาเพลิงนั่นแหละ เดี๋ยว วิ่งไปเรื่อยๆมันจะมีศพ อยู่ แล้วก็ไปเก็บ ศพที่มีทางที่กำลังจะลงไปด้านล่างครับ ทางมันมืดๆหน่อย มันจะมี ตัวที่ใช้กรงเล็บหน่อย มันจะมีตัวที่ใช้กรงเล็บข้างๆไอ้ตัวที่ใช้กรงเล็บอะมัน drop กรงเล็บอันนี้อยู่นะครับ ซึ่งไอ <coughs> อาวุธชิ้นเนี้ย <coughs> ผมค่อนข้างแนะนำเลยเพราะว่า มันเป็นอาวุธประเภทแบบคล้ายๆแบบมันกรงเล็บครับ คือถ้าเรามีครอบครองอันเดียวอ่ะ มันก็จะหยิบมาได้2อัน ความพิเศษของมันก็คือ ถ้าเดิมๆอ่ะ มันจะบวกสถานะเลือดออก60ซึ่งถ้าถามว่า <coughs> ใช้สู้ได้ไหม ได้ครับดีด้วยบอสบางตัวที่มันช้าๆอย่างเงี้ยตัวนี้ กดท่า buff เลือดแล้วก็วิ่งไปตีใกล้ๆบอสรัวแป๊บเดียวบอสตายครับ บอสตายไวมาก <coughs> นะครับถ้าบอสไม่หลบนะถ้าบอสไม่หลบหรือสวนกลับมานะ ถ้าตัวนี้มีโอกาสได้ตีเนี่ยก็เรียกว่าแป๊บเดียวบอสวูบครับแต่หลักๆผมจะใช้หลบมากกว่าเพราะท่ามันเอาไว้หลบแบบนี้ คือถ้ามันหลบพิ้วมากโอกาสหลบ damage อะไรต่างๆมัน ถ้าสมมุติว่าเรารู้ว่าบอสมันจะปล่อยท่ามาแบบเป็น combo อะ เราใช้ตัวไอกรงเล็บเนี่ยหลบ จะโคตรง่ายเลยเกมจะง่ายขึ้นเยอะเลยแบบ เนี่ย คือ dash หลบอย่างเงี้ย ง่ายมากครับผม หรือบางทีผมใช้วิ่ง ในด่านที่มันยากๆศัตรูเยอะๆก็ได้ ศัตรูตีไม่โดนเลยครับแล้วมันกินไอ FP หรือว่าค่าพลังเวทน้อยมาก ก็เลยเป็นหนึ่งในอาวุธกรงเล็บที่ผมแนะนำนะครับมากที่สุดใช้สู้ก็ดีแต่ว่าข้อเสียคือ มันต้องใช้ในจังหวะที่บอสที่มันช้าๆหน่อยนะครับก็จะเป็นอาวุธที่โหดมากเรียกว่าโค่นบอสตัวนั้นได้อย่างง่ายๆเลย นะครับอย่าลืมไอ้เวทที่มันเป็น buff ดาบให้เป็นดาบไอ้เพลิงสีเลือดด้วยนะครับก็ เหมือนเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วนะครับจะทำให้อาวุธของ ชิ้นนี้ติดสถานะ blood มากขึ้นกว่าเดิมติด ทั้ง blood ด้วยกลายเป็นเพลิงสีเลือดด้วยก็จะแรงแบบคูณทวีคูณขึ้นอีกนะครับผม อ่ะ อาวุธชิ้นต่อไปนะครับ ถูกใจผมจะเล่นสายเลือด ค่อนข้างเยอะหรือว่าสายพิศวงอาวุธสายพิศวงที่โหดทุกอันผมใช้คำนี้นะครับ สายพิศวงนะครับ เอาเริ่มจากดาบเล่มนี้ก่อนก็ได้ดาบเล่มนี้เป็นดาบที่ เราได้จากไอโบสถ์หย่อนใจมั้งใช่ไหมโบสถ์หย่อนใจที่อยู่ตรงนี้ นี่ มันเป็นต้องไปเอาก่อนที่เราจะฆ่าบอส ยักษ์น้ำแข็งประมาณนั้น ต้องไปเอาก่อนแล้วเราจะเจอกับซามูไรแล้วเราต้อง ดวลให้ชนะนะครับ ดาบนี้เป็นดาบที่ ผมใช้คำว่าถ้าณตอนเนี้ย มันเป็นดาบที่โกงที่สุดละแต่ข้อเสียคือมันจะถ้ามันจะเหมือนออก มันเหมือนออกไม่ช้านะ เนี่ย แต่บางทีสู้กันกับตัวเร็วๆอ่ะผมว่าท่ามันออกช้าถ้าเกิดว่าเทียบกับดาบลาดานอะดาบลาดานอะ มันออกช้ากว่าก็จริงแต่เวลามันใช้อันติแทบจะไม่มีใครขัดจังหวะมันได้เลยเข้าใจปะเหมือนถ้ามันปล่อย skill ไปแล้วอะต่อให้โดนตีมันก็ไม่ยกเลิกยกเลิกยาก ต้องโดนอาวุธหนักตีให้ล้มหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยแต่ถ้าเป็นอันเนี้ยมันก็จะ เหมือนโดนสกัดง่ายครับโดนจะสกัดจังหวะง่ายเหมือนกันส่วนท่านี้ก็ค่อนข้างโคตรจะแรง มันเป็นสถานะแบบ ไอ้ติด บัตรลอสนะครับ โดยที่ไม่ต้องใส่บัฟไม่ต้องใส่อะไรเลยมีเล่มเดียวก็โหดครับเล่มเดียวโหดมาก คือถามว่าดาบอันเนี้ยถ้าได้มารอบแรกไปโซโล่กับบอสแป๊บเดียวบอสตาย <coughs> เป็นบอส เป็นดาบต้นๆที่ ค่อนข้างโหดทีเดียวจริงๆถามว่าไม่มีดาบที่โหดกว่านี้ไม่มีนะ แต่ดาบบางเล่มผมก็ไม่ได้ใช้บททุกอันนะครับ <coughs> ก็จะใช้เฉพาะดาบที่ เป็นสายเฉพาะตัวเองบางคนบอกว่าพี่ดาบเล่มนั้นดีแบบนั้นเทพ อะไรประมาณนี้ครับซึ่งผมก็ไม่ได้ใช้หมดทุกอันเก็ตไหม ผมก็จะใช้เฉพาะแบบ ทางที่ตัวเองชอบหรือว่าถนัดนะครับส่วนไอ้ดาบเบรดคู่เล่มนี้ ง้าวสองปลายนะครับเอริโอ อาร่า นะครับดาบเล่มนี้ก็ เป็นดาบที่เทพมากแล้วก็เป็นดาบสองปลายที่ดูค่อนข้างโอเคเลยซึ่ง หน้าตามันจะเหมือนเอาดาบซามูไรสองเล่มมาต่อกันนะครับแล้วท่ามันก็จะ ดูโคตรเท่นะท่ามัน <coughs> นี่ครับ ดาบ แล้วก็ข้อดีของมันก็คือถ้าเทียบจากไอ้ดาบเมื่อกี้เนี่ย ดาบเมื่อกี้เนี่ยเวลามันใช้ท่ามันจะกินค่าพลังเวทสูงกว่าแต่อันนี้จะกินพลังเวทน้อยกว่า ก็เหมาะสำหรับตีพวกมอนตามรายทางอะไรประมาณนั้นนะครับ <coughs> ซึ่ง ถ้าพูดถึงอ่ะผมจะเป็นคนที่เน้นเล่น เน้นทำให้บอสหรือว่าศัตรูตายไวๆซึ่งสายเนี้ยสายโลหิตหรือว่าบัตรล้อนะมัน เป็นสายที่ตีมอนได้โหดแล้วก็ไวมาก <coughs> อาวุธชิ้นต่อไปครับอาวุธชิ้นที่6นะครับ อาวุธชิ้นที่6ก็คือ ไอ้เล่มเมื่อกี้ผมจำไม่ได้แล้วนะว่าไปหาจากไหนก็ถ้าเล่มไหนจำไม่ได้ผมก็จะไม่พูดถึงนะครับ อาวุธชิ้นต่อไปคือหอกศักดิ์สิทธิ์ของม็อกวินบวก9นะครับ มาดูหอกอันนี้กันว่ามันใช้งานยังไง เป็นหอกที่เวลาผมเจอศัตรูเยอะๆอย่างเงี้ยผมก็จะใช้หอกม็อกวินในการเคลียร์ศัตรูนะครับ นี่ครับผมก็ถ้าเจอแบบโดนลุมมากๆเนี่ยผมก็จะควักหมอกม็อกวินมาแล้วก็ ทำการ สังหารหมู่ครับ นี่ครับ ทุกตัวที่อยู่ในอาณาเขตของหอกครับทุกตัวจะตายหมดนะครับผม ย้ำว่าทุกตัวนะครับแล้วทำให้หอกไปกลายเป็นอาวุธ เพลิงสีเลือดด้วยนะครับผมหลังจากใช้ skill เสร็จแล้วก็เป็นอาวุธสุดโหดอันหนึ่งที่ผมชอบใช้ นะครับมาเหลือ ส่วนลืมบอกส่วนวิธีได้ก็คือ ไปทำ quest ตรงนี้ก่อน ทำ quest ตรงนี้ ไม่ใช่ quest ตรงนี้ก่อน เมืองจารีออติน่าแล้วก็มาตรงนี้ครับเป็นทาง warp เข้าสู่โลกที่เราจะไปเอา หอกม็อกวิน พอเราไป warp ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอกับบอสที่เป็นไปตามทางเรื่อยๆมันจะเจอบอสม็อกวิน นะครับ ซึ่งขออภัยนะเมื่อกี้ซึ่งเราต้องชนะมันให้ได้นะครับเราถึงจะได้หอกนี้มาครอบครอง อาวุธลำดับที่7นะครับเพราะว่าช่องสล็อตมันใส่ไม่พออาวุธลำดับที่7นั่นก็คือดาบ Moon ดาบ Dark Moon Great Sword ดาบเล่มนี้เป็นดาบที่ ผมชอบมาทุกภาคเลยเพราะว่า ใครที่เล่นซีรีส์โซ เราจะเห็นว่ามันมีดาบเล่มนี้มาทุกภาคเลยรวมไปถึงมันมีเกมก่อนหน้านั้นอีกนะครับที่ไม่ใช่เกมในซีรีส์โซ มันมีมาก่อนหน้านั้นอีกแต่ผมจำชื่อเกมไว้ได้นะครับแล้วดาบเล่มนี้เนี่ยความสามารถพิเศษของมันก็คือการ buff ดาบ แล้วยิงเวทได้รัวๆนะครับสำหรับใครที่ชอบ เดี๋ยวนะยิงยังไงนะลืม นี่ <laughs> อยู่ที่ต่ำไปยิงไม่โดน โอ้ย นอ เนี่ยยิงรัวๆได้นะครับตับใดที่ บัฟยังไม่หมด ก็เป็นอาวุธที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว อันดับที่8นะครับอาวุธบางอันนี้ไม่ต้องเป็นอาวุธเทพมากก็ได้ผมก็ชอบนะหมายถึงว่าเอาความชอบส่วนตัว ส่วนดาบ Dark Moon นี้ไปทำ quest เลนนี่เลยครับผมทำไกด์ไว้เรียบร้อยแล้วทำไกด์ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ ส่วนอาวุธชิ้นอื่นๆนะครับอันดับที่8นะครับน่าจะเป็นอันนี้ เงาธรรมดาแต่ว่าใส่ท่าไอ้มายาโจมตีประสาน นี่ครับ มันเป็นอาวุธที่สุดโหดอันหนึ่งก็คือ damage คูณ2แล้วก็ ถ้าใส่ buff ธาตุอาวุธด้วยก็จะเป็นอาวุธที่โหดมากๆเป็นอาวุธที่แบบผมตีบอสผมใช้บางตัวไม่ถึง10วิบอสตายท่าไอตัวเนี้ยก็เป็นอาวุธที่โหดเหมือนกันก็เป็นอาวุธอยู่ในหนึ่งใน recommend นะครับ <coughs> อันดับที่9นะครับ <coughs> อันดับที่9เป็นอาวุธชิ้นนี้ ไม่ได้โหดครับแต่ว่า มันฟรี ฟรีก็คือหมายถึงว่ามันเป็นอาวุธที่ ใช้ยิงเวทฟรีนะครับ ดาบเยือกแข็งบวก9นะครับ ยิงไปเลยครับ นี่ครับ ดาบมาได้แค่นี้แหละแต่ว่า มันเหมาะสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ไม่เสียเวทด้วยใช้ได้เรื่อยๆนะครับผม <coughs> ดาบเล่มนี้ผมเคยทำไกด์เอาไว้แล้วนะไปหาดูได้นะครับ ส่วนดาบเล่มสุดท้าย ตัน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  บางคนอยากจะคิดว่า อาจจะเป็นดาบที่ damage โกงๆใช่ไหม มันมีดาบโกงๆอีกหลายๆคนก็อาจจะคอมเมนต์แหละทำไมไม่เป็นดาบนั้นนั้นมีดาบเพลิงดาบยิงเวทอะไรเงี้ย ผมเฉยๆดาบที่ผมชอบที่สุดอันสุดท้ายอาวุธ นั่นก็คือคางอสูรดวงดาราครับคือถ้าเล่นใน PVP ไอหอกไอ้นี่มันโกงมากครับเพราะว่ามันล็อกเป้าแล้วยิงเวทได้เลยครับ นี่ครับใส่ buff เวทสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ นี่ครับ มันจะล็อกตัวเอาเราไปล็อกตัวนู้นนี่หว่า เนี่ยครับ คือความเจ๋งของมันก็คือถ้าสมมุติว่าคุณ ศัตรูอยู่คนละฟากของเหวอาวุธชิ้นนี้ก็โจมตีโดนครับมันเป็นอาวุธที่ ผมต้องบอกว่าผมชนะบอสได้บอสบางตัวที่โดยที่ไม่ต้องแบบว่า ข้ามสะพานไปสู้กับมันเข้าใจปะ <laughs> ไม่ต้องข้ามฝั่งยืนงงยืนโง่ๆบนหินสูงๆแล้วก็ยิง เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงลงไป นั่นแหละครับมอนก็ตายแล้ว <laughs> อันนี้คือความชอบนะไม่ได้บอกว่าไหนจัดลำดับว่าไหนเทพสุดอะไรเงี้ยก็เป็นหนึ่งในอาวุธที่ผมชอบใช้ มันก็ดูกินเกียนดีนะครับ ก็ดอกละพันถือว่าแรงนะครับ ใน PVP ที่โดนไปทีเดียวก็ ครึ่งหลอดนะครับ ส่วนดาบอื่นๆก็จะมีดาบพวกเสริมให้อีกนิดนึงแล้วกัน อันนี้จำได้ว่าไปเอาตรง ไอ้ ข้างๆบนภูเขาบนคฤหาสน์ภูผาเพลิงครับ แถวๆนี้มั้งถ้าผมจำไม่ผิด ตรงนี้ปะตรงเนี้ย ส่วนดาบอื่นก็ดาบมูนเวลก็ชอบครับ ดาบไอ้คาตานะที่เป็นดาบสายเวทอันที่แถมให้ ดาบลำดับที่11ส่วนมากผมว่ามันเล่นถ้าเล่นแบบเนื้อเรื่องอ่ะ บางตัวบอสบางตัวก็ตีเข้าไม่เข้าอ่ะ มันแล้วแต่ตัวนะครับ ดาบมูนเวล ดาบที่ ผมจะเรียกว่าดาบเวอร์ดาบเวอร์ชิลที่อยู่ใน Devil May Cry แล้วกันครับ เป็นดาบที่ <coughs> เรียกได้ว่า มันเป็นดาบที่ปล่อยเวทค่อนข้างเร็วนะครับ เร็วมากๆเลยด้วยนะครับ แล้วก็ damage ที่โดนเนี่ย โดนค่อนข้างแรง แล้วก็แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือมันเท่ หลายๆคนชอบดาบนี้เพราะมันเท่ นะครับ ก็นั่นแหละครับ จบไปแล้วครับสำหรับการคลิป จัดอันดับ 10 อาวุธที่ ผมชอบมากที่สุด ไม่ใช่เป็นอาวุธที่ ดีที่สุดนะ เป็นอาวุธที่ผมชอบหยิบมาใช้มากที่สุดนะครับ ถามว่า <coughs> อาวุธแต่ละอันดีไม่ดีหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าเป็นอาวุธที่ผม เล่นเคลียร์บอสอะแล้วแป๊บเดียวคือเคลียร์บอสแป๊บเดียวชนะอะไรเงี้ย ผมเป็นคนที่ ไม่ค่อยชอบสู้นานๆ มันยิ่งสู้นานยิ่งเสียเปรียบ ก็เป็นหนึ่งในอาวุธที่ผมชอบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมแนะนำช่องนี้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าหากว่าคุณชอบนะครับผม ไปแล้วครับผม คลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีทุกคนครับ ใครที่อยากดูอาวุธชิ้นไหน อยากเห็นอาวุธชิ้นไหนก็ recommend มาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำไกด์ให้ ไปแล้วครับผม ไว้เจอกัน สวัสดีครับ